อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องทูบตองร้อยล้อนะครับ แหม พามาดู Cat สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ แพ็คคู่แล้วในทีมงานมงคลฟาร์ม โอ้ แคะวงกีแล้วครับเบอร์หนึ่ง ล็อกนี้ก็มีแคทอยู่ประมาณสองคันครับ ทีมงานมงคลฟาร์ม ส่วนอีกคันหนึ่งก็ไปลงอีกล็อกหนึ่งครับ แล้วก็ วิ่งเทกันไม่ไกลครับเทอ่านี่แหละเทด้านหลังตรงนี้แหละ แต่ก็แบ่งทีมกันเข้าไปเทในหมู่บ้านก็มีครับ โอ้ โรบอคอป โรบอคอปมาแล้ว คันแรงเลยนะเนี่ย แหม วันนี้รู้สึกว่าทีมงานซับอุไรจะจอดนะครับวันนี้ แต่น่าจะส่งรถดัมมาวิ่งกับมงคลฟาร์ม เนี่ยครับลงมาใส่ดินแล้ว ก็ปกติโรบอคอปคันนี้จะเป็นของซับอุไรนะครับ เข้าตรงกลางเลยแบ่งกันใส่เลยตักซ้ายตักขวาจะเต็มเร็วๆ <laughs> นี่ครับ แหมโรบอคอปคันแรง เข้าช่องเบอร์หนึ่งครับ ส่วนแมคโครเขาก็จอดนะครับของทีมงานซับไร อันนี้จอดครับไม่ได้วิ่ง แต่ก็ค่อนข้างไวครับ เจอดินเหนียวแล้ว ล้วงลงไปข้างล่างนี่ดินเหนียวล้วนๆเลยครับ ดินเหนียวอย่างนี้นี่ถ้าได้เอาไปทำถนนนี่เหมาะเลยครับแบบนี้ บดอัดแน่นดีครับ แหม วันนี้ใครขับนอโรบอคอปนะ นี่ก็เข้าได้ทีละสองคันนะครับ แหม เต็มแล้วโรบอคอป หอนหน่อยหอนหน่อย เดี๋ยวเขาจะหอนให้เราฟังไหม ออกตัวแบบนิ่มนวลนะครับวันนี้ไม่ค่อยลื่น โอ้ เจ๊ขับนี่ว่า มาแล้วครับ วันนี้เจ๊ไม่หอนครับวันนี้ เอ๊ มีปล่อยมานิดนึงครับ เอ๊ อ่ะสู้เขา <laughs> หัวเดียวหัวเดียว สู้เขาสู้เขา คันนี้น่าจะ เจ โอ แปด เอ้ย เจ โอ เจ็ด ซี หรือเปล่า เจ้าซีรีส์ห้าร้อย หัวเดียวครับคันนี้ เอ๊ะทำไมสีหัวมันซีดเร็วแท้ สีหัวซีดเร็วมากครับ น่าจะจอดตากแดดตากฝน ธรรมดาครับ ไม่ค่อยได้อยู่ในร่มเท่าไหร่ครับ รถหกล้อ อ่ะ เออ <laughs> สวัสดีครับ เออ นี่ให้สามชาด้วย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โอ้ ซีเอสหรือเปล่านี่ ใครเนี่ยคันเนี้ย ใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้สวัสดีครับ <laughs> คิดว่าจะเสียเอียดครับโอ้ที่ไหนได้ครับเท่าแก่ครับ นี่ครับ เท่าแก่ครับเองครับเลย แหมคิดว่าจะเสียเอียดครับเมื่อกี้ เอามาอีกคันหนึ่งแล้ว นายักษ์ คันนี้น่าจะเป็นคันที่ เคยประสบอุบัติเหตุนะครับคันนี้ เจ้านายักษ์เนี่ย หัวยังไม่ได้ทำครับมีรอยบุบเหมือนเดิม แหม ได้แพ็คคู่อย่างนี้นี่เร็วเลยครับแบบนี้ ตักไวด้วยครับ อ่ะ ของเท่าแก่เราเต็มแล้วครับ จัดสามชาติหน่อยเท่าแก่ <laughs> ขอสามชาติเท่าแก่นะ แน่แน่ แน่แจ๋ว <laughs> ขอสามชาติเท่าแก่ได้ด้วยครับ ไม่ธรรมดา โอ้ เมก้าคันแรง เออ รถแรงต้องสีแดงไว้ก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ อันนี้ฝั่ง อ่ะ นายักษ์เต็มแล้วครับ นี่น่าจะร้อยเก้าห้าครับคันนี้ แหม ใครกดออดอะเมื่อกี้ ขอใหม่อีกรอบดิ <laughs> มีกดออดให้ด้วยครับ อ่ะเต็มแล้ว ทีมงานนี้นี่รถหัวเดียวเยอะเหมือนกันนะครับ ไปแบบนิ่มนวลครับ ทีมนี้เนี่ยน่าจะไปเทในหมู่บ้านนะครับ ทีมนี้ แต่ไม่รู้ว่าเทตรงไหนของหมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับคลิปหน้าก่อน โอ้ คันนี้น่าจะเพิ่งอ่า ทำสีมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมอะไรมาไม่ครบเลย ขาดแก้มครับคันนี้ขาดแก้ม สีนี่เพิ่งทำมาใหม่ๆเลยยังไม่ถลอกเลย น่าจะเพิ่งต่อต่อใหม่ครับ น่าจะต่อเองหรือเปล่า แต่ป้ายเป็นป้ายเหลืองนะ เมกาครับโอ้ หล่อทั้งคู่เลย อันนี้นี่นายหน้าตั้งฉายาไว้ให้เขาเลยนะครับ เขาบอกว่าแรงที่สุด เซลล์ถึงที่เขาบอก ไม่ติดไม่เลิกครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย เดก้าป้ายเหลืองครับ แหมทำสีเขียว เขียวอะไรนี่ เขียวมิ้นท์หรือเปล่า อ่าอย่าเขียวมิ้นท์ครับ น่าจะเพิ่งต่อเสร็จครับ อะไรยังประกอบไม่ครบ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ